I Love Thailand สนับสนุนโดย New Vios SCB ePassbook เล
ช่วงนี้ เป็นช่วงที่ผู้เข้าแข่งขันแต่ละทีมนะคะ จะต้องมาสะกดคำภาษาไทยให้ถูกต้อง
เกมสะกดคำสนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ฮอนด้า
เริ่มต้นจากทีมที่มีคะแนนนำอยู่ก่อนนะคะ ทีมกัปตันโก๊ะตี๋นำอยู่8-2 คะแนน
แค่นี้เองแค่นี้เองสบายสบาย
ทำไมห่างจัง
อุ้ย แบบนี้ไม่ถือว่าห่างนะจ๊ะนะจ๊ะ
เอา
เอาล่ะเรามาเริ่มสะกดคำแรกกันเลยดีกว่า พร้อม ๆ กันเลยนะคะ ขอให้สะกดคำว่า ทรงกลด คือคำที่มีความหมายว่าแสงสีรุ้งเป็นวงกลมล้อมรอบดวงอาทิตย์หรือดวงจันทร์ ทรงกลดน้องแต้วค่ะ
ทอทหารค่ะ
ทอทหาร
รอเรือค่ะ งองูค่ะ กอไก่ค่ะ
ใช่เหรอ
ลอลิงค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยทรงกบนะทรงกบ
ทรงกลดทรงกลด คุณ
ตัวไก่เราเรียนแล้วมอม้าเลยทรงกลม
รอเด็กค่ะ
รอเด็กแล้วค่ะ
รอเด็กครับ
เท่านี้ค่ะ
แค่นี้นะ
แค่นี้นะ
ไม่ต่อเต่าเหรอ นี่มันกรดไหลย้อนนะ
กรดไหลย้อนก็ไม่แบบนี้ค่ะ
กรดไหลย้อน
กรดไหลย้อนก็รอเรือค่ะ
รอเรือรอเรือ พ่อเธอกัปตันวิลลี่ ยิ่งพูดยิ่งอายแทนคุณจังเลยอ่ะ
โอเคโอเค
นี่มันกรดไหลย้อนนะ โอ้ย ไปดูเฉลยพร้อมๆกันนะคะทรงกรดจริงๆแล้วสะกดอย่างนี้ค่ะ
ถูกไหมถูกถูกถูก
โอ้โห ดีเด่นมากๆ ต่อไปคุณจ๊ะจ๋า
ค่ะ
ขอให้เราร่วมกันสะกดคำว่า ตาลขโมย
โอ้โหโอ้ย
ต่อเต่า
ต่อเต่าพิมพ์เลย
สระอา นอหนู ขอไข่ สระโอค่ะ มอม้ายอยักษ์ค่ะ
ตาลขโมย
ถูก
ตาลขโมยสะกดยังไงคะ
ภาษา
เย้
เยี่ยม
อย่างน้อยสุดเรารู้แล้วเขาได้2คะแนนคะแนนที่3ดูท่าทางเขาจะไม่ได้ ไม่เป็นไรแยกตัวกันก่อน
ปรึกษากันดังมาก
คนเราเนี่ยนะ
เฮ้ยได้ยินเหรอ
ถ้าดูถูกกันขนาดนี้ จะได้รู้ว่าความเจ็บช้ำมันเป็นอย่างไร ดูสายตาผมสิครับ
โอ้โห ดิฉันเห็นคำว่า
โง่
ว่างเปล่า ไม่ถึงกับโง่ค่ะคุณค่ะ โอ้ย คำนี้ ให้คุณฝันดีสะกดคำว่า งูสวัสด์
การสะกดที่ถูกต้องนั้นเริ่มต้นด้วยงองู
นี่มาแล้ว
เริ่มสวยเริ่มสวย
สระโอไม้เอก สระโอ
สระอู
ตามมาด้วย สอเสื้อ สอเสือ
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 ต้องบอกให้ถูกด้วยนะ
วอแหวน ไม้หันอากาศ
นี่
แล้วตัวสำคัญที่สุด เมื่อกี้มันมีอยู่2ตัวที่
ไม่ปรึกษา
อะไรนะ อ๋อจ้ะลูกเทพ
นี่
โลกนี้คนไทยเป็นกันเยอะถ้ามันลามมาถึงที่นี่จะมีปัญหา เลยต้องใช้คำตัวว่าดอเด็ก
นี่
สะกดด้วยดอเด็ก
ครับ
นี่ราชบัณฑิตสะกดงี้เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
เดี๋ยวเราไปดูนะคะงูสวัสด์โรคงูสวัสด์ กลับมาที่ทีม
ที่ดีที่สุด
กัปตันวิลลี่ทีมที่ดีที่สุดนะคะเริ่มที่น้องณิชาเลย
ค่ะ
เดชะบุญนะคะ ให้ น้องณิชา สะกดคำว่าเทพพนม
โอ้โห
สระเอค่ะ
สระเอ
ทอทหาร
ทอทหาร
พอพาน
พอพาน
ติดตั้งแต่ อีกทีนึง
นอนหนูค่ะ
นอหนู
เฮ้ย
มอมา
มอม้า คุณเล็กเป็นอะไรคุณเล็ก
คุณอา
โอเค
มันอ่านว่าลายเทพนม
เทพ
อันนี้ไม่ถูกเหรอ
เทพ
พอเหอะ
มันต้องยังไง
มีพอพานอีกตัวหนึ่ง
มันต้องมี
เฉลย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 
มันขาดพอพานไปตัวหนึ่งเหรอคะ บางคนก็มีพอพานสองตัว บ้างก็ว่ามีพอพานหนึ่งตัว บ้างก็ว่าถ้ามีพอพานตัวเดียว มันก็เหมือนเทพนม หรือบางทีก็เป็นเทพนม จริงๆแล้ว
ถูก
ลายเทพพนมนั้นสะกดอย่างนี้ค่ะ
คุณไม่ต้องชี้หน้าผม คุณยังคิดว่าผิดเลย อย่า ผม
เมื่อกี้ตอนโดนหนูเอาไม้ตัวหน้าคุณเนี่ย
ทะเลพอทหารพอพานนอนหนูอ้าวบอกเฮ้ย
อาการ
อาการออกเลย
ไม่ใช่มันต้องมีสองตัวแน่
พอตอบถูกเฮ้
เรามาที่ คุณอาณัตพลสำหรับคุณอาณัตพล ให้สะกดคำว่า น้ำจันทร์ ที่แปลว่าเหล้าอะค่ะ สุรา
นอหนู
นอหนู
สระอำไม่โทครับ จอจานครับ
ค่ะ
ไม่หันอากาศ นอหนูครับ
นี่ ลูกเทพกูสุดยอด จบดีกว่า จบเถอะ จบเถอะ
พอแล้วครับ
พอแล้ว
แม่ลูกเทพนี่พูดอะไรก็เชื่อหมด
คำว่าน้ำอ่ะไม่ห่วงแต่คำว่าจันน่ะมีเยอะแยะไปหมดเลยแล้วน้ำจันที่แปลว่าเหล้า สะกดยังไงคะ
เห็นเปล่า
โอ้ย ไม่ถึงแม้ว่าอาเขาผิดเราอย่าไปซ้ำเติมเขาแต่ว่าถึงแม้ว่าวันนี้ผิดแต่โอกาสหน้าอาน่าจะสะกดถูกเพราะว่าอาต้องดู แล้วจำแล้วนำไปใช้
เจ็บใจ
ขอโทษทำไมคุณมีความสามัคคีกันเหลือเกินนี่คือกองเชียร์ของคุณหรือว่าไก่ที่เล้าคุณเนี่ย
ไก่ใส่เสื้อ
มากันแบบ ขนาดนั้น ผมยังไม่เคยบังคับอะไรพวกเขาเลยเนี่ย
คุณจะไปบังคับอะไรได้เขานั่งจนเป็นแผลกดทับกันหมดแล้ว
ดูคนนี้คนต่อไปของเรา
คนนั้นสิ้นไปแล้วเหรอคะ ให้พี่ชัยเอาผ้าขาวมาห่อหน่อย
เอาสู้วันเนี้ย อะไรที่เรียกว่ายากที่สุดในคัมภีร์ที่คุณมีอ่ะเอาคำนั้นมาเลย
เ
อ่ะ ลองดูนะคะ เป็นปลาทะเลชนิดหนึ่ง ตัวออกจะแบนๆ
ปลาทู
ตัวแบนๆ
เฮ้ยเราได้ปลาทูเหรอ
กลัวว่า
ขอผู้เท่า ขอผู้เท่าสระอู เป็นไง
จะกดยังไงปอปลาสระอา ไม่ใช่
ไม่ใช่หนูรู้แล้วว่าจะถามว่าปลาอะไร
คุณรู้เลยเหรอ
ปลา
เต่าเต้ย
เต่าเต้ย เต่าเต้ยมันก็เป็นญาติกับเต่าเต้ยนะ ก่อนจะเป็น
จระเม็ด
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 ก่อนจะเป็นเต่าเต้ยเขาเป็นปลา
จระเม็ด
จระเม็ด
ปลาจระเม็ด จอจาน
นี่ดูนั่นเลย
หน้าตาจริงจังมากเลย รอเรือ
ตาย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 เอาอะไรที่ยากที่สุดในคัมภีร์ออกมาเลยจอจานรอเรือตาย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 
จระเม็ด
โก๊ะโก๊ะ พี่ขอร้องเลยอย่าย่ำยีกันมากนะเลย
เอาเร็ว
แค่นี้พี่ก็อายพออยู่แล้ว
สะกด
จอจานรอเรือเราต้องมีสระอา
สระอาด้วย
ตามมาด้วยสระเอ
สระเอ
มอม้า
มอม้า
ต่อเต่ารอเรือป่ะวะ อะไรนะ
ต่อเต่ารอเรือเลยเหรอ
จระเม็ด
ต่อเต่ารอเรือ
กระเม็ด ปลา กระเม็ด
จระเม็ด ใหญ่ อยู่ในทะเล
เฮ้ย
อะไร
เขาสะกด ตามสำเนียง ที่คุณตุ๋ยอ่านเมื่อสักครู่นี้
คือ
ทางใต้นิดนึงจระเม็ด
ปลาจระเม็ด
ถูกต้อง
ปลาจระเม็ด
ฉะนั้นต้องตามมาด้วยต่อเต่ารอเรือแน่
เป็นไง
นี่
ภาษาไทย
คล้ายๆกับอ่านข่าวท้องถิ่นนะว่าเจอจระเข้ตัวยาวเมตรหนึ่ง
แล้ววันนี้นะครับชาวประมงของเราได้จับปลาจระเม็ด
อ่ะจานละเมตรนะ เอาไปดูว่าปลาตัวแบนๆที่อยู่ในทะเลเนี่ยนะคะปลาจระเม็ดเนี่ย สะกดยังไง
ถูก
จะละเม็ด
ได้
ถ้าถูกขึ้นมา จะละเม็ด ปลาจะละเม็ดรวมแล้วก็มีคะแนนจากน้องณิชาไปแล้ว1คะแนนไงคะ
เหมือนเดิมเลยครับ
เดี๋ยวเรามาเก็บอีก2คะแนนดีกว่าทราบแล้วกดไฟนะคะ พร้อมแล้วเพลงนี้ชื่อเพลงว่าอะไร
ไวกว่า
ผมอะ
รู้ขนาดนั้นเลยเหรอ
อะไร
ชาวล็อกเลยครับเพลงนี้ แสงสุดท้ายครับผม
แสงสุดท้ายเป็นชื่อของเพลงนี้
ครับ
2 คะแนน
เย้ ไปเลย
ที่ฟ้า นั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปเพียงคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่ลง ทางนาทีที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยัง